สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนค่ะ <laughs> วันนี้มาพ้อกัน อัน มากินข้าวนำกันค่ะมื้อนี้ดนแล้วเนาะบ่ได้โฟบ่ได้แบบว่าอัน อันเฮ็ดคลิปกินข้าว พอดีแบบว่ามันก็ยากยากอุ้ยแป๊บนึงนะ อันคอมมันเปิดอันนี้ขึ้นมา เปิดค้างไว้ อัน โอ้ยมื้อนี้ได้หยังกินมื้อนี้แบบว่าหิวข้าวแฮงพี่น้องโฟไปไปสัมภาษณ์อันไปสัมภาษณ์ฝึกงานมานะคะก็เลยแบบกลับมามาทอดไข่กินแล้วก็มีต้มอันนี้ ต้มกระดูกไก่ <laughs> ต้มยำกระดูกไก่แล้วก็มีแจ่วแจ่วแต่มื้อวาน <laughs> แล้วก็มีข้าวก่ำพี่น้อง มาจ้ะ คุยกันเล่นๆเนี่ยโอ้ยคิดฮอดบ่ได้เว้าเฮ็ดคลิปเว้าลาว <laughs> มีพี่อั่นพี่ซาลาพุ่นนะอัน อยากให้โฟเฮ็ดคลิปเว้าลาวพุ่นนะโฟว่าถ้าในคลิปอัน คลิปกินข้าวอะโฟจะเว้าลาวแหละแบบมันเป็นคลิปแบบชิลๆเนาะเราเป็นคนอีสานน่ะอืมก็มักเว้าลาวเป็นธรรมดา มาพี่น้อง กินทอดไข่ กินแบบง่ายๆ <laughs> แต่โฟมักมันแซ่บทอดไข่กินง่ายๆ ร้อนๆกับข้าวร้อนๆข้าวเหนียว <laughs> กิน อันซดต้มมัน มันมีแต่กระดูกอะค่ะต้มโครงไก่ สดร้อนๆจะแซ่บอยู่ อัน มื้อนี้โฟไปอั่นไปสัมภาษณ์อันไปสอบสัมภาษณ์อันฝึกงานนะคะอันอันฝึกงานผู้ช่วยพยาบาลก็เลยแบบว่า อืม มาเว้าสู่พี่น้องฟัง <coughs> เรื่องหางาน เรื่องการหางานการทำงานของเมียฝรั่ง <laughs> ในต่างแดน โอ้ยพี่น้องเอ้ย พ่อสิบอกว่า มันยากอีหลีเนาะสำเป็นหยังแบบว่า เฮาอั่นเมียฝรั่ง เฮาจั่งแบบว่า มันมันหางานยากเพราะว่า ภาษาอย่าง โฟอยู่แบบถ้าคนที่แบบว่ามีแฟนอยู่ทางโซนยุโรปเนาะค่ะเนาะ อืม ทางที่มันเว้าหลายๆภาษาน่ะคือจั่งโฟนี่เบลเยียมเนี่ย สามสี่ภาษาเป็นหยังจั่งแบบว่า มีความซับซ้อนสับสนหลายสับสนหลายพี่น้องประเทศนี้โอ้ย เป็นประเทศน้อยๆแต่ว่า มีความสับสนทางอั่น อันทั้งทั้งอันทั้งรัฐบาลทั้งกฎหมายของเขานะคะเนาะเว้าก็เว้าหลายภาษา มัน มื้อนี้พ่อไปสอบสัมภาษณ์มา ขนาดโฟว่า โฟฝึกงานเอิ้นโฟเรียนเรียนหนักแล้วค่ะเรียนหนักเรียนฝึกเอง คือภาษาเองก็ฝึก ไปโรงเรียนก็ไปมื้อนี้ไปสอบสัมภาษณ์มาผลออกมาว่า บ่บ่ทันสามารถเริ่มฝึกงานได้เพราะว่า ภาษาโฟบ่ทันดี บ่ทันแบบบ่ทันเข้าขั้นแบบว่าอั่นสามารถที่ว่าสิเข้าไปเทรนงานได้นะคะ อืม ก็เลยต้องต้องได้เรียน เขาก็เลยต้องให้เรียน ภาษา แต่ว่าเป็นภาษาสำหรับที่จะไปฝึกงานนะคะเป็นภาษาเฉพาะของมัน โฟต้องได้เรียนอีกหกเดือน เรียนหกเดือนแล้วที่นี่ก็ อืม จั่งได้เริ่มฝึกงานจริง เบิ่งพี่น้องอุ้ยกว่าสิเข้าของเขาได้เนาะมันยากยากมันมันละบ่คือบ้านเฮาบ้านเฮานี่งานหาง่ายเนาะเฮาย่างไปไส อืม ย่างเข้าไปอั่น ย่างเข้าไปสัมภาษณ์เลยได้ของเขานี่แบบเอ้อหมายถึงว่าย่างเข้าไปสมัครเลยได้ของเขาของเขานี่บ่มีเด้อค่ะ ของเขานี่ ส่ง ซี วี อย่างเดียวเลยส่งประวัติอันอย่างเดียวเลยกว่าสิได้แบบว่า สามารถสัมภาษณ์ได้กว่าสิสามารถแบบว่า เข้าไปเป็นพนักงานของเขาได้น่ะมันยากอีหลีพี่น้อง โฟเลยแบบว่า อยากมาเว้าให้ฟังนะคะอันมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่าอั่นถ้าไผที่แบบว่า อันสิมีแฟนแบบว่า แฟนทางโซนยุโรปนะคะโซนโซนที่มันเว้าภาษาต่างดาวน่ะมันบ่แม่นภาษาอังกฤษนะคะอัน โฟเนี่ยอยากแนะนำนะคะว่า ให้ถ้าเรารู้ว่า เราสิได้มา จนว่าเราแต่งงานแล้วเราท่าวีซาวีหยังจั่งซี้นะคะอยู่เมืองอยู่เมืองไทย โฟแนะนำว่าเรียนภาษามาโลดค่ะเรียนมาเลยแบบว่าเราฝึกเองเราเรียนเองแต่ว่าอย่างภาษาเยอรมันนี่มันต้องมันต้องไปเรียนก่อนอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะอันมันต้องไปเรียนก่อนอยู่แล้วก่อนเราสิเฮ็ดวีซาได้แต่ว่า โฟแนะนำว่า แบบ ให้เราฝึกเพิ่มขึ้นนะคะ ฝึกเพิ่มหลายๆเพราะว่า เวลา เวลาเรามาแล้วไปล่ะ ไปล่ะ แมวขออภัยค่ะ อันเวลาเรามาแล้วบัดทีนี้เราเราไปเข้าเรียนโรงเรียนนำหมู่น่ะมาเข้าเรียนโรงเรียนในอั่นรัฐบาลเขานะคะ มันสิไปเร็วมันสิได้ง่าย มันจั่งสิได้ฝึกงานเร็ว ถ้าภาษาบ่ได้นี่ค่ะมันแบบมันมันมันจะช้า เราจนแบบว่า ต้องฝึกจนให้ได้ผ่านอันผ่านขั้นเขาจั่งสิสามารถเข้าไปฝึกงานได้ จังว่าพวกว่าอู้ ขนาดว่าเราตั้งใจเรียนแบบคัก ก็ยังอันก็ยังบ่ทันบ่ทันผ่านบ่ทันได้บ่ทันได้มาตรฐานของเขา เลยต้องแบบว่าต้อง อ่านหนังสือเพิ่มมากขึ้นต้องฝึกเพิ่มมากขึ้นเว้าให้ได้ คล่องขึ้นนะคะ แต่ว่าเริ่มต้นมันก็ยากแบบนี้แหละพี่น้องอยู่ต่างประเทศเนาะ มันบ่แม่นภาษาพ่อภาษาแม่เราอะ แต่ว่า ถ้าผ่านระดับนี้ไปได้ อันแต่เป็นคนของเขาหมายถึงหมายถึงว่าได้ ได้ทำงานเขาบรรจุเป็น อันเป็นอันพนักงานของเขาแล้ว มันก็ผลประโยชน์หลายมันก็คุ้มกับค่าเหนื่อยอะเพราะว่า มันคุ้มกับความเมื่อยความทุ่มเทของเรา เงินเดือน